สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักของครูน้ำตาลทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูน้ำตาลจะพาเด็กๆมาฟังนิทานแล้วก็ทำกิจกรรมศิลปะกันค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะจะ พาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับความพอเพียง เกี่ยวกับความประหยัดนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าจิ๋วหลิวเที่ยวกรุง จะเป็นอย่างไรเมื่อจี๊ดจ๊าดหนูเมืองชวนหนูนาอย่างจิ๋วหลิวไปเที่ยวบ้านของเขาในเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนมีรถยนต์มากมายได้ชิมอาหารอร่อยๆอย่างที่หนูนาไม่เคยพบมาก่อน แต่มีสิ่งหนึ่งนั่นก็คือ อะไรนะ เดี๋ยวเราไป เรียนรู้ไปฟังนิทานพร้อมๆกันนะคะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้ จิ๋วหลิวไม่อยากอยู่ในเมืองเหมือนจี๊ดจ๊าด เขาค้นพบว่าที่นานั้นเหมาะกับเขาที่สุด จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ นิทานเรื่อง จิ๋วหลิวเที่ยวกรุง เด็กๆคะ บนหน้าปกนิทานเด็กๆเห็นรูปภาพอะไรเอ่ย และเห็นอะไรบ้างคะ เก่งมากๆเลย มีรูปหนู มีต้นไม้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ คนที่เล่าเรื่องสนุกๆนี้ให้เด็กๆได้ อ่านและได้ฟังนะคะ ก็คือพี่ทิพวรรณแสวงศรี ส่วนภาพประกอบสวยๆ ต้องขอขอบคุณพี่อาทิตย์อมรชรด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ จิ๋วหลิวเป็นหนูตัวน้อยที่อาศัยอยู่ในโพรงเล็กๆริมทุ่งนา รอบโพรงของเขาก็มีอาหารมากมาย ทั้งเมล็ดข้าวที่ชาวนาทำหล่นไว้ ผักสดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็ผลไม้ที่แสนจะหอมหวาน หากจิ๋วหลิวอยากกินไข่ไก่ ก็จะนำเมล็ดข้าวไปแลกกับไข่ของแม่ไก่สีเทา ถ้าหากเขาอยากจะ ดื่มนมวัวสดๆ ก็จะนำฟางข้าวไปแลกกับนมของแม่วัวลาย จิ๋วหลิวคิดว่าเขาช่างมีความสุขจริงๆ วันหนึ่ง จี๊ดจ๊าดเพื่อนของจิ๋วหลิวซึ่งย้ายไปอยู่ในเมือง เดินทางมาเยี่ยมจิ๋วหลิวที่บ้านทุ่ง จิ๋วหลิวเตรียมอาหารมากมายไว้เลี้ยงต้อนรับ แต่จี๊ดจ๊าดก็ทำหน้าเบ้แล้วก็พูดว่า เธอทนกินอาหารแบบนี้ได้อย่างไร ไม่เห็นอร่อยสักนิด ในเมืองมีอาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลย หลังจากกินอาหารเรียบร้อยแล้ว จิ๋วหลิวก็พาจี๊ดจ๊าดไปเดินเล่น จี๊ดจ๊าดเห็นทุ่งนาสีเหลืองอร่ามเบื้องหน้า เขาก็ทำหน้าเบื่อหน่ายพลางบ่นว่า ที่นี่มีแต่ทุ่งนา ไม่เห็นมีอะไรน่าดูเลย พอตกค่ำ จิ๋วหลิวก็เตรียมหมอนและผ้าห่มที่นำไปผึ่งแดดไว้อย่างดี พร้อมทั้งปูเตียงนอนด้วยฟางแสนนุ่มให้จี๊ดจ๊าด แต่จี๊ดจ๊าดก็ตอบกลับว่า หมอนกับที่นอนแข็งเกินไป ส่วนผ้าห่มก็ระคายผิว อย่างเงี้ยฉันจะนอนหลับได้ยังไงเนี่ย เช้าวันรุ่งขึ้น จี๊ดจ๊าดก็ตัดสินใจกลับบ้านของเขา ก่อนกลับจี๊ดจ๊าดบอกกับจิ๋วหลิวว่า เธอน่าจะไปเที่ยวในเมืองบ้างนะ มีที่เที่ยวสนุกๆมากมาย มีอาหารอร่อยๆเยอะแยะ ถ้าเธอไป ถ้าเธอได้เที่ยวนะ รับรองว่าเธอจะไม่อยากกลับมาที่นี่เลยแหละ หลังจากจี๊ดจ๊าดกลับไปแล้ว จิ๋วหลิวก็เฝ้าแต่ครุ่นคิดถึงสิ่งที่จี๊ดจ๊าดพูด ฉันอยากไปเที่ยวในเมืองบ้างจัง จิ๋วหลิวรำพึงกับตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า รีบเดินทางไปหาจี๊ดจ๊าดในเมืองทันที เมื่อมาถึงเมือง จิ๋วหลิวก็ต้องสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ เพราะรถคันหนึ่งเฉี่ยวเข้าไปเพียงแค่ปลายหู จิ๋วหลิวพยายามเดินหลบเลี่ยงผู้คนที่เดินขวักไขว่ไปมา จนทำให้เขาตาลาย จิ๋วหลิวบ่นด้วยความเหนื่อยล้าว่า เมื่อไหร่จะถึงบ้านของจี๊ดจ๊าดเสียทีนะ เขามัวแต่มองข้าวของจี๊ดจ๊าดจนเกือบถูกรถเข็นชน แต่โชคดีที่มีใครคนหนึ่งดึงมือเขาไว้ แท้ที่จริงแล้วผู้ที่ช่วยจิ๋วหลิวเอาไว้ก็คือจี๊ดจ๊าดนั่นเอง จี๊ดจ๊าดพาจิ๋วหลิวไปที่บ้านพักของเขาซึ่งเป็นโพรงเล็กๆในบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง บ้านของจี๊ดจ๊าดมีสิ่งของเครื่องใช้หรูหรามากมาย จิ๋วหลิวไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงกับต้องตาโตด้วยความตื่นเต้น โอ้โห น่าอยู่ชะมัดเลย จิ๋วหลิวเอ่ยปากชม เธอเดินทางมาเหนื่อยคงจะหิวมาก มาสิเพื่อน ฉันจะพาเธอไปกินอาหารอร่อยๆ จี๊ดจ๊าดพูดพร้อมกับเดินนำไปที่โต๊ะอาหาร ซึ่งมีอาหารมากมาย ทั้งไส้กรอก ไก่อบ ขนมปัง ขนมเค้ก และก็ผลไม้ต่างๆแสนน่ากิน จิ๋วหลิวและจี๊ดจ๊าดต่างกินอาหารเหล่านั้นอย่างอร็ดอร่อย ขณะที่จิ๋วหลิวกับจี๊ดจ๊าดกำลังกินอาหารอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น เจ้าของบ้านก็เข้ามาเห็นพอดี ว้ายหนูหนู เธอร้องตะโกนลั่น แล้วคว้าไม้กวาดด้ามโต ฟาดพึบลงมาที่หางของจิ๋วหลิว โอ้ยช่วยฉันด้วย จิ๋วหลิวตะโกนร้องเสียงดังด้วยความเจ็บ หนีเร็ว จี๊ดจ๊าดตะโกนบอกเพื่อน แล้วรีบวิ่งกลับโพรงอย่างรวดเร็ว จิ๋วหลิวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เขาทั้งกลัวแล้วก็เจ็บหางจนน้ำตาไหล จี๊ดจ๊าดบอกว่า อยู่บ้านนี้ต้องระวังให้ดี อย่าให้คนเห็นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะถูกไล่ตีได้ นอกจากนั้นก็ยังต้องคอยหลบศัตรูตัวร้ายอย่างแมวอีกด้วย ในเมืองช่างน่ากลัวเหลือเกิน ถึงแม้จะมีที่เที่ยวสนุกสนุก มีอาหารอร่อยๆ แต่ไม่อยู่เลยสำหรับฉัน จิ๋วหลิวกล่าวด้วยความเสียใจ วันรุ่งขึ้น จิ๋วหลิวจึงบอกลาเพื่อนรักและเดินทางกลับบ้าน เมื่อจิ๋วหลิวกลับมาถึงบ้าน ก็นั่งชื่นชมธรรมชาติท้องนาอย่างมีความสุข จิ๋วหลิวบอกกับตัวเองว่า บ้านของฉันน่าอยู่ที่สุด ฉันจะไม่จากบ้านไปไหนอีกแล้ว
เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมศิลปะหนูน้อยจิ๊ดลิดของเรานะคะ สิ่งแรกเลยค่ะก็คือ กระดาษนะคะ เด็กจะใช้กระดาษอะไรก็ได้ที่เด็กมีนะคะ จะเป็นกระดาษวาดเขียนหรือว่าเป็นสมุดก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่เด็กต้องมีนั่นก็คือ สีน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นสีโปสเตอร์ก็ได้ค่ะ ถ้าบ้านไหนไม่มีนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถนำสีจากธรรมชาติมาใช้ได้นะคะ อย่างเช่น สีของดอกอัญชัน สีของดอกเข็มต่างๆนะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่คุณตาล จะใช้สีน้ำ สีโปสเตอร์นี้นะคะ ใช้เพียงแค่หนึ่งสีเท่านั้น หรืออาจจะหลายๆสีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ของคุณตาลก็จะมี จานสีนะคะ เอาไว้ใส่สีนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ปากกาค่ะ ปากกาสีดำนะคะ หรือเด็กๆจะใช้เป็นดินสอก็ได้นะคะ แต่ครั้งนี้คุณตาลขอใช้เป็นปากกาดำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณตาลก็จะเลือกสีที่ชอบนะคะ บีบลงไปบนจานสีนะคะ แบบนี้เลย อันนี้คุณตาลจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆ เราสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งสีนะคะ ต่อไปนะคะ คุณตาลก็จะขอเป็น สีม่วงค่ะ แล้วก็ขออีกหนึ่งสีนะคะ ขอเป็นสีฟ้าละกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆสามารถนำสีจากธรรมชาติมาใช้ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำกระดาษที่เตรียมไว้มาวางไว้อย่างนี้แบบ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ โดยที่เราจะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยค่ะ ในการทำหนู เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันทีละขั้นช้าๆนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็ใช้ นิ้วนะคะ กดลงไปบนสี ที่เด็กๆได้เตรียมไว้นะคะ เลือกสีที่เด็กชอบ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทับลงไปบนกระดาษนี้เลยค่ะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ยังเหลืออยู่เด็กก็สามารถ ทับลงไปอีกได้หลายๆอัน หลายๆ ครั้งได้เลยค่ะ อ่า ถ้าที่บ้านใครมีที่ปั๊มนะคะ ที่ปั๊มที่แต้มๆที่เวลาเด็กๆอาจจะซื้อมาอาจจะมีเอามาเล่นก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ อ่า เราก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอาให้ห่างๆกันนิดนึงนะ อืม แบบนี้เลย ถ้าเด็กจะเปลี่ยนสีอื่นก็ใช้นิ้วอื่นได้นะคะ คุณน้ำตาลก็จะใช้นิ้วนี้แล้วนะ อ่า เลือกเป็นสีม่วงค่ะ ปั๊มลงไป แบบนี้ นี้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเรามาลองวาดดูนะคะว่าจะกลายเป็นหนูได้อย่างไร พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆ รอสักพักหนึ่งให้สีแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา วาดกันค่ะ เราจะเริ่มจากส่วนหูของหนูก่อนนะคะ เด็กๆ วาดหูแบบนี้เลยค่ะ นี้เลย เราทำทั้งสองข้าง นี้ ก็แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหูต้อง หนูต้องมีอะไรอีกคะ นอกจากหู เก่งมากค่ะ มีหางด้วยนะคะ เราก็จะวาดหางให้กับ หนู จี๊ดของเรานะคะ หางใหญ่เลย ก็จะได้แบบนี้ แล้วต้องมีอะไรอีกนะ อ่า แล้วก็มาตกแต่งนะคะ ว่ามีตา มีจมูก มีหนวดด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย การวาดตาตรงนี้ สองข้างนะคะ แบบนี้ จมูกนิดนึง แล้วก็มีหนวดด้วยค่ะ แท้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูของครูน้ำตาล และของเด็กๆนะคะ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาวาดที่เหลือที่เราปั๊มนิ้วไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นภาพหนูที่ครูน้ำตาลทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และของเด็กๆล่ะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ครูน้ำตาลมีหลายตัวเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถทำตามครูน้ำตาลได้หลายๆตัวเหมือนกันนะคะ การทำแบบนี้ก็จะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเรา การใช้นิ้วนะคะ ในการ ปั๊ม ในการพิมพ์นิ้วลงไป แล้วก็ได้ฝึกวาดความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยนะคะ เด็กๆลองทำแล้วก็ส่งให้ครูน้ำตาลได้ดูด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับนิทานสนุกสนุกจิ๋วหลิวเที่ยวกรุงกับการทำกิจกรรมศิลปะด้วยนิ้วมือของเด็กๆเป็นรูปหนูได้อย่างง่ายดายใช่ไหมล่ะคะ แต่เอ๊ะฟังนิทานจบแล้วเด็กๆได้ข้อคิดอะไรจากนิทานคะ เด็กๆลองนึกถึงจี๊ดจ๊าดและจิ๋วหลิวดูนะคะ จี๊ดจ๊าดอยู่ในเมืองส่วนจิ๋วหลิวอยู่ที่ทุ่งนา แล้วทำไมนะจิ๋วหลิวถึงกลับไปทุ่งนา การที่เราอยู่บนความพอเพียง ความพอประมาณ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ก็จะทำให้เรามีความสุขนั่นเองค่ะ บางอย่างที่เราอาจจะ อยากได้อยากมี แต่มันก็อาจจะไม่ทำให้เรามีความสุขก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้จักความหมายของคำว่าพอประมาณหรือเปล่าว่าคืออะไร แล้วเรื่องนี้สอนอะไรให้กับเด็กๆคะ ช่วยบอกคุณครูน้ำตาล ผ่านคลิปวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำ ศิลปะมาส่งคุณครูน้ำตาลด้วย วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ